วันนี้นะคะพี่คิมก็จะพามาดูออฟฟิศที่ดูไบค่ะทุกคน อันนี้เป็นออฟฟิศที่ทำกับ partner นะคะ ก็คือตอนนี้ก็จะมีออฟฟิศที่ดูไบแล้วก็มีที่ไทยด้วย แต่ว่าที่ดูไบอ่ะจะเปิดร่วมกับ partner นะคะ คนอิตาลีค่ะ แล้วก็จะพาไปดูบรรยากาศนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดู partner อีกคนนึงนะคะ This place is the views. You have มองเข้าไปก็จะ you can see from the views it's a very nice area. Mm-hmm. See, to the right side is Marina Malls and that one close by the metro and stuff. ก็จะมี metro ด้วย วิวอีกมุมหนึ่งเนาะก็จะสวยหน่อย แบบนี้เลยนะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะครีมก็จะพาทุกคนไปพบกับ partner อีกคนหนึ่งของครีมนะที่ดูไบนะคะ นี่ก็จะเป็น back office นะคะ partner ของครีมก็จะเป็นคนอิตาลีนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นออฟฟิศออฟฟิศที่ดูไบนะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้โอเค ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับไกตาโนนะคะ เป็น another partner with me เอฟ ดับเบิลยู ซี Travel. So actually his responsibility in terms of yacht.
For uh, tours, for parties, for celebration, for bachelorette parties, for anything you want to do, you have to rent a yacht with Cream, and she will organize you the full tour with uh, uh, organized bar, with organized transportation, with organized tours, with organized everything for a maximum entertaining experience.
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเป็น partner กันนะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากพาแบบยอชต์ให้เช่าอะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อมาได้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเมื่อยแล้วทุกคน นี่ก็เป็นมะนาว say hi มะนาวก็จะเป็น back office ที่ดูไบนะคะ อันนี้ก็เป็นเกตาโนนะ ก็คือถ้าใครสนใจติดต่อผ่านพี่คิมมาได้เลยนะคะ เอฟ ดับเบิลยู ซี Travel ค่ะ บ๊ายบาย นี่นะคะทุกคนเราก็เลิกงานเนาะแล้วก็กำลังจะไปกินข้าวเย็นกัน ก็จะเป็นเวิร์กอย่างนี้เลยนะคะ จากตึกออฟฟิศก็เดินมาได้เลย สะดวกสบายมากๆ อันนี้ก็จะเป็นวิวตอนเย็นนะคะ สวยอย่างนี้เลยทุกคนก็มานั่งกินข้าวกันต่อ